พระคาถาอุปถัมภ์ พระคาถาอุปถัมภ์นี้เป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอันมาก ยิ่งท่อง ยิ่งเจริญภาวนาก็จะเกิดสมาธิปัญญา ก่อนออกจากบ้านท่อง 3 จบ 5 จบ หรือ 9 จบดีนักแล ผู้ใดพบเห็นหรือผู้ใดได้เจอก็จะเกิดความเมตตาสงสาร อุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลือ เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน เพิ่มบุญบารมีเป็นอันมาก ก่อนที่ท่านจะสวดพระคาถานี้ ขอให้ทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ มีสมาธิตั้งมั่นในศีลในธรรม จะทำให้พระคาถานี้มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอันมาก พระคาถาว่าดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti pāramitā tiṃsā, iti sabbamāgatā, iti buddhi manuppatto, itipi so ca tamano. Na mettā mo karuṇā พุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู ยะหันตวา พามัวเมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ สาธุ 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 Iti pāramitā tiṃsā, iti sabbamāgatā, iti buddhi manuppatto, itipi so ca tamano. Na mettā mo karuṇā พุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู ยะหันตวา พามัวเมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ สาธุ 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 Iti pāramitā tiṃsā, iti sabbamāgatā, iti buddhi manuppatto, อิติปิโสจะตะมะโน นะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู ยะหันตวา พามัวเมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ สาธุ